สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ถามกันเยอะนะกระบะหลักหมื่นนะครับ คลิปที่แล้วที่เคยมารีวิวไว้นะครับครั้นั้นมีคนถามเยอะนะครับ Mazda BT50 นะครับ เจ้าของขายไปแล้วนะครับ แต่ก็มี 2 คันนี้นะครับที่เหลืออยู่นะฮะก็คันละ60,000นะฟังไม่ผิดเลยนะครับ นี่คันละ60,000นะครับ Mazda Fighter นะครับปี 05 นะครับคันนี้ ก็จะเป็นตัว Smart Cab นะครับแล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะ คันนี้เป็น Airbag คู่นะครับมีกระจกไฟฟ้ากระจกปรับมองข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็ Tiger D4D นะครับคันนี้ก็เป็นเครื่อง Common Rail นะครับปี 03 คันนี้นะครับแต่ว่าน่าจะเป็นกระจกมือหมุนนะเห็นเจ้าของแจ้งไว้ ราคาเท่ากันนะครับทั้ง2คันนี้นะครับ60,000 เท่ากันเลยนะครับอยู่ที่ความชอบนะครับว่าเราชอบคันไหนไปในทางไหนนะครับแต่ว่า Mazda Fighter เนี่ยน่าจะยังไม่เป็นเครื่องคอมนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปเปิดดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่าบางคันเนี่ยมันมีเครื่องคอมแล้วถ้าเป็น Mazda Fighter มันจะเป็นเครื่องตัวเดียวกับ BT50 ดังนั้นเดี๋ยวรอไปเปิดดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับตัวนั้นอ่ะเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ Tiger คันนี้นะครับปี 03 อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นเครื่อง common rail แล้วนะ D4D นะคันนี้ นะครับสภาพแบบนี้นะครับภายนอกก็ จะบอกว่าไงดีมันไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับแต่ข้อดีของเขาก็คือมันได้เดิมบาง นะครับค่อนข้างบางเลยทีเดียวนะครับ ตัวถังบาง นี่ครับ มีแม็ก liner มาให้นะครับตัวถังบางแม็กเดิมโรงงานนะครับแม็กไทเกอร์ นี่ครับบางแต่เนื้อสีแตกนะครับนี่ครับมันจะมีรอยแตกนะครับของเนื้อสี แบบนี้นะครับแล้วก็แก้มนะครับดูสิ นี่ครับแก้มก็เป็นอย่างนี้นะครับราคา 60,000 นะครับเจ้าของแจ้งขายตามสภาพนะครับดังนั้นก็งดดราม่านะครับว่ารถไม่สวยนั่นนี่นู่นนะครับถ้าสวยๆมันก็หายากแหละฮะ60,000นะครับราคา 60,000 จริงๆเนี่ยน่าจะต่อได้อีกด้วยซ้ำนะนี่ผมยังไม่ได้ต่อเขาเลยนะครับที่เขาเปิดมาใน60,000 จริงๆมันก็จะมีแบบส่วนลดนะครับเราก็สามารถต่อได้เพิ่มเติมนะครับแต่อย่างที่บอกไปผมยังไม่ได้ต่อรองราคาใดๆนะครับกับทางเจ้าของนะตามนั้นนะครับเจ้าของขายตามสภาพนะครับก็อยู่ที่รับได้ไม่ได้แล้วกันนะครับถ้าถามผมส่วนตัวนะงบเท่านี้เราซื้อไปใช้งานนะหมายถึงคนที่ ใช้งานจริงๆจังๆนะเอาไปทำงานแบบบรรทุกนู่นนี่นั่นขนของอะไรเงี้ยแบบไม่ได้แคร์อะไรมากมายผมว่ามันก็ซื้อได้นะครับบนราคา 60,000 ขอให้เครื่องเกียร์ทุกอย่างมันโอเคก็พอแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ครับอย่างทางด้านภายใน ปึ๊บ ไม่แย่นะฮะนี่ โอเคฮะคอนโซลก็ดูดีนะครับประมาณนี้ แคปด้านหลังนะครับ นี่ โอ้ยหุ้มผ้ามานะครับเดาว่าน่าจะเบาะขาดนะครับเนี่ย ปกติมันจะเป็นหนังนะอันนี้ก็แบบเป็นเหมือนเอาอะไรมาคลุมไว้นะครับ เดาว่าน่าจะขาดนะครับก็ราคา 60,000 ตามนี้นะตามสภาพนะฮะ กระจกมือหมุน จริงๆผมอยากโฟกัสไปที่ตัวเครื่องยนต์มากกว่านะครับถ้าเป็นพวกรถ rate ราคานี้นะครับเครื่องยนต์ไม่ไอไม่ควันหรือว่ากำลังเครื่องยังดีอยู่นะครับแล้วก็เกียร์ไม่หอนแค่นั้นก็ใช้ได้แล้วครับถ้าแอร์เย็นนี่ก็คือถือว่าเขาเรียกอะไรมันเป็นกำไรละกันประมาณนั้นยังไม่ได้ล้างเลยนะเนี่ยคือเจ้าของใช้งานเป็นประจำอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับนี่ก็เพิ่งมาจอดให้ผมรีวิวนะครับก็ดูสิ ฝุ่นแดงเยอะจัดนะครับเจ้าของใช้ขนของนะแต่เครื่องยังดีนะครับเจ้าของแจ้งคือแบบเครื่องเนี่ยคือเป๊ะนะฮะไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ แอร์เย็นอีกต่างหากคันนี้นะฮะ นี่ครับสภาพห้องเครื่องโดยรวมเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะราคา 60,000 เดี๋ยวลองมาสตาร์ทดูนะครับดู action เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ไปทดสอบขับกันว่ามันโอเคขนาดไหนนะสตาร์ททีเดียวติดนะเนี่ยโชว์เดียวเลยนะครับ เครื่องเดินเรียบจัดๆเสียงวาล์วไม่โขกนะครับ ท่อนบนปลอดภัยท่อนข้างต้องไปลองขับนะพวกเทอร์โบนะครับแต่ว่าโดยรวมจากที่ดู action เครื่องยนต์นะครับสายพานผู้เล่ไม่มีดังนะครับลูกลอกเนี่ยปกติไทเกอร์มันจะดังช่วงนี้นะครับนี่ก็เงียบนะครับถือว่าโอเคอ่ะ และดีครับที่สำคัญ เครื่องไม่ไอไม่ควันเลยนะครับการันตีแน่นอนนะครับผมว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่น่ามีปัญหานะกับไทเกอร์คันนี้เพราะว่าเจ้าของใช้งานเป็นประจำนะครับก็คงไม่ปล่อยรถให้มันพังให้มันโทรมนะครับดังนั้นก็น่าจะผ่านและที่เหลือเดี๋ยวเราไป test เกี่ยวกับพวกระบบเกียร์นะครับว่ามันหอนไหมคลัตช์โอเคไหมเบรกโอเคไหมแล้วก็ช่วงล่างนะครับแต่ก่อนไปลองขับเดี๋ยวผมขอไปดู ไฟเตอร์คันนั้นก่อนละกันมาดู Mazda Fighter คันนี้กันบ้างนะครับต้องบอกว่าราคาเนี่ยคือได้จัดๆเลยนะครับถ้าเป็นสเปคนี้นะครับตัวท็อปเมื่อปีที่แล้วนะครับผมรีวิวเนี่ยยังแสนต้นอยู่เลยนะครับอย่างถูกสุดที่เจอก็ 8-9 หมื่นนี่คือถูกสุดๆแล้วนะครับ นะฮะสภาพนี่คือแบบบางทีผมไปเจอสีภายนอกภายในนี่ก็ไม่ได้สวยด้วยนะครับแค่เครื่องเกียร์มันดีอย่างเดียวนะครับแต่อันนี้จากที่ผมดูเนี่ยภายนอกเนี่ยคือไม่ได้แย่นะเนี่ยนะครับอาจจะมีรอยสีแตกบ้างอะไรบ้างนะครับ โอเคอยู่นะผมว่าไม่ได้แบบบุกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเป็นสนิมผุพังนะครับ มีแม็กไลเนอร์มาให้นะครับฝาหลังโอเคครับดูดีนะ นี่ครับด้านข้างตัวรถก็ไม่แย่นะฮะผมว่าน่าจะบางด้วยซ้ำเนี่ย โอ้โหได้อยู่ นะฮะ โอเคฮะจัดว่าบาง <laughs> ราคา 60,000 บ้าปีเลี้ยวนะฮะโอ้โหดูสิ ภายนอกโอเคครับผมว่าดีกว่าไทเกอร์นะหมายถึงภายนอกนะดีกว่าไทเกอร์แน่นอนนะสำหรับ Mazda Fighter คันนี้เดี๋ยวมาดูภายในนิดนึงทางด้านภายในที่ส่องๆดูก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะผมว่านี่ฮะ ไงฮะ นี่แอร์เย็นอีกต่างหากเจ้าของเคลมเลยอันนี้นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบว่างั้นเนี่ยมันก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับนี่กระจกไฟฟ้าแล้วกระจกปรับมองข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็พวงมาลัยแบบนี้แอร์แบ็กนะครับ นี่ครับแอร์แบ็กคู่ประมาณนี้นะครับเฮ้ยไม่แย่ว่ะแผงประตูโอเคนะไม่ได้แบบมีเจาะมีอะไรเบาะก็ยังโอเคนะเบาะเดิมโรงงาน นี่ครับเท้าแขนคอนโซลกลางแบบนี้ช่องแอร์อยู่ครบไม่มีแตกไม่มีหักนะครับภายใน ดูสะอาดอยู่นะครับ แคปด้านหลังนะครับก็ประมาณนี้เฮ้ยถ้าเกิดว่าไปขับเนี่ยเครื่องไม่ไอไม่ควันขับดีผมว่า น่าสนอยู่นะเนี่ยมันได้ตัวท็อปด้วยนะครับราคาแค่ 60,000 บาทนะ 60,000 บาทถ้วนๆด้วยนะครับถือว่าน่าสนใจสำหรับไฟเตอร์คันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะผมเคยรีวิวนะเมื่อปีที่แล้วนะแสนต้นนะตัวท็อปแบบนี้นะครับ นี่ก็ 60,000 นะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะดังนั้นก็ตามนั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องก่อนนะครับโอ้โหซุ้มซอกสะอาดจัดเลยดูดิ น็อตกงน็อตแก้มนี่คือได้เดิมนะเนี่ยฝากระโปรงหน้าก็เดิมนะครับ คานหน้านี่ยังแอบเดิมโรงงานอีกต่างหาก แก้มซ้ายไม่มีขยับเลยน็อตโอ้โห น็อตฝากระโปรงก็ไม่ขยับเฮ้ยเขาใช้กันมาได้ยังไงวะเนี่ยดูดิ ซุ้มไม่มีสนิมนะสวยด้วยนะเนี่ย ไม่ได้อวยนะราคา 60,000 ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเครื่องไม่คอมนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเครื่องไม่ได้เป็นตัว common rail นะครับไม่ใช่เครื่องตัว BT50 นะฮะแต่ว่าเครื่องบล็อกนี้เนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันไม่ต้องเผาหัวนะฮะมันถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะครับรุ่นปี 02 03 นะครับยังมีเผาหัวอยู่แต่ตัวนี้ไม่ต้องเผาหัวนะครับบิดมาสตาร์ททีเดียวก็ติดเลยนะฮะ ดูจากสภาพเครื่องยนต์แล้วดูดีจัดๆเลยอะนะฮะเนี่ยดูสิ เฮ้ย เครื่องน่าจะมีทำมาแล้วนะครับนี่ฮะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะถ้าทำมาแล้วนะครับดีกว่าต้องแบบไปเหนื่อยทำเองนะโอเคฮะเดี๋ยวลองมาสตาร์ทดู action เครื่องยนต์กันนะ action เครื่องยนต์ดีมากนะครับสำหรับไฟเตอร์คันนี้นะครับ โอ้โหแต่ตอนที่สตาร์ทนะมันจะมีโลโก้ขึ้นมาแบบเป็นโลโก้เผาหัวนะครับแต่ว่ามันไม่ต้องเผาอ่ะมันบิดทีเดียวได้เลยนะครับก็สตาร์ทติดเลยนะครับไม่แย่นะครับ action ประมาณนี้สันนิษฐานว่าไม่น่าจะไอจากควันนะผมเดาก่อนนะครับ นี่ไงฮะ ไม่ไอไม่ควันเครื่องแน่นจัดๆนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับน่าจะมีการทำเครื่องมาแล้วนะครับสำหรับคันนี้ตามนี้นะครับผมว่าไม่แย่เลยนะครับใครที่มีงบเท่านี้นะครับแล้วซื้อไปไม่ต้องไปซ่อมไปเก็บไปทำใดๆนะครับแอร์เย็นนะฮะเครื่องโอเคที่เหลือนะครับเดี๋ยวผมไปลองนะครับทั้ง2คันเลยนะครับทั้งตัว Tiger แล้วก็ Fighter นะครับสำหรับคลิปนี้นะต้องบอกก่อนเลยนะครับผมจะรีวิวรวมทั้ง2คันเลยทดสอบขับทั้ง2คันเลยนะครับก็จะพยายามตัดให้กระชับที่สุดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากไฟเตอร์ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เริ่มเลยแล้วกันนะครับกับไฟเตอร์คันนี้ผมขับมาได้สักพักแล้วนะฮะต้องบอกว่าอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์เนี่ยคือดีเวอร์นะครับแล้วก็ช่วงล่างดีด้วยนะครับมุมเลี้ยวคมช่วงล่างตึงแน่นจัดๆนะครับดูแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับระบบไฟฟ้าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับที่สำคัญแอร์ก็เย็นด้วยนะฮะมีเรื่องติอยู่เหมือนกันนะครับก็คือ เบรกนะครับเบรกอาจจะไม่ได้แบบว่าอยู่นึบจับเวอร์ขนาดนั้นนะครับหนึ่งข้อ แต่ก็ไม่ใช่ไม่อยู่นะ มันก็อยู่นะครับแต่เบรกลึกนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือคลัตช์นะครับคลัตช์จับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันทำให้เกียร์มันใส่ยากนะครับ ประมาณนั้นอาจจะหวีล้านะครับหวีคลัตช์น่าจะล้าถ้าเป็นอาการนี้นะครับ แต่ก็ไม่แย่นะครับ โดยรวมขับได้เลยนะครับ ซื้อไปอาจจะไม่ต้องไปเก็บไปทำไปซ่อมไปแซมใดๆนะครับสำหรับไฟเตอร์คันนี้ผมมองว่าราคา 60,000เนี่ยโคตรคุ้มแล้วนะครับเนี่ยมันได้ช่วงล่างดีด้วย แล้วเครื่องยนต์ยังโอ้โหต้องบอกว่าแบบเครื่องยนต์คือดีเวอร์นะครับดีจัดเลย อันนี้ผมไม่ได้อวยนะเลยนะครับกับ Toyota Tiger คันนี้นะครับ Mazda Fighter รีวิวไปแล้ว มาดู Tiger กันนิดนึง นี่ครับหน้าปัดเดินใหม่ สตาร์ท โอเคฮะ ทีเดียวติดนะครับผมแอร์เป็นยังไง test เลยละกัน โอ้โห คันนี้แอร์เย็น เฮ้ย เย็นอยู่ เย็นด้วย เย็นเจี๊ยบ <laughs> ป่ะพอๆกันนะครับ อันนี้คือแอร์สำหรับไทเกอร์นะครับ ถ้าเปรียบเทียบไทเกอร์กับตัวไฟเตอร์นะ ผมว่าเหมือนไทเกอร์จะเย็นกว่าหรือเปล่านะครับ คันนั้นมันก็เย็นแหละ แต่ว่ามันรอนานนะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกัน มันอาจจะเป็นกับอากาศ หรือว่าเขาจอดตากแดดก็ไม่รู้แหละ แต่คันนี้เปิดปุ๊บเย็นปั๊บนะครับ เย็นกว่าคันนั้น คันนั้นรอนิดนึง อันดับแรกเลยเครื่องยนต์ของไทเกอร์คันนี้ ปกตินะครับ พร้อมใช้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับกำลังเครื่องยนต์ดีจัดๆนะครับ อัตราเร่งดีเวอร์ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับไฟเตอร์นะครับไทเกอร์คันนี้ก็โอเคเลยนะครับ ช่วงล่างพอๆกันนะครับกับตัว Mazda Fighter นะ คือเลี้ยวสุดไม่มีดังนะครับ ไม่มีโยกคอนใด ๆนะครับ แล้วก็ มุมเลี้ยวคมช่วงล่างค่อนข้างแน่นนะครับ ไม่มีกินซ้ายกินขวา คันนี้ผมคิดว่าคลัตช์นะครับ จับดีกว่าคันตัว Mazda Fighter นะไทเกอร์นะครับจับดีกว่าไฟเตอร์นะครับคลัตช์จับดีกว่า แล้วก็บูชเกียร์โคตรจะแน่นเลยไทเกอร์คันนี้นะครับ ยังก็รถใหม่นะครับ น่าจะมีการเก็บทำมานะบูชเกียร์แน่นจัดเลยนะครับ แล้วก็ระบบเบรกนะครับของไทเกอร์จะดีกว่านะครับ คือนึบกว่าคันตัว Mazda Fighter นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลจากที่รีวิวมานะครับ ทั้ง 2 คันนะ ผมมองว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป เอาเป็นว่าขอสรุปอย่างนี้ดีกว่านะครับ ผมมองว่าอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลมากกว่าเนาะอย่างที่บอกไปมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับ อยู่ที่พิจารณานะครับ บนราคา 60,000 บาทถ้วนๆทั้ง 2 คันเลยนะครับ ทั้งตัว Mazda Fighter นะครับ แล้วก็ Hilux Tiger ก็รีวิวให้แล้วนะครับสำหรับแฟนเพจนะครับ ที่ขอกันเข้ามาอยากดูรถกระบะงบหลักหมื่นนะครับ จัดให้ตามคำขอนะ ฝากคนละ1ไลค์1คอมเมนต์ก็พอนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยละกันนะครับ ยังไงคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ